สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับก็คลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับวันนี้ดาวโจนส์ปกตินั้นหยุดทำการนะครับพี่ๆเนาะก็ไม่ได้ลงให้นะครับก็จะเป็นลาว ดาวโจนส์ลาวสตาร์แทนนะครับผมเนาะดาวโจนส์สตาร์แทนนะครับ ก็ดาวโจนส์สตาร์เนี่ยจะออกตี 1:30นะครับดาวโจนส์ VIP จะออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับลาวกาชาดจะออก 5 ทุ่มครึ่งนะครับท่านใดชื่นชอบรอบไหนนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเมื่อคืนนี้ของเรานะครับขอสรุปแบบคร่าวๆก่อนนะครับพี่ๆของเราเมื่อคืนนี้มาสายรูด แล้วก็สายเจาะใน1รอบนะครับพี่ๆเนาะสายรูดเนี่ยมา2รอบเลยนะครับ ก็ในลาวกาชาดนะครับผมให้4กับ8ผลที่ออก574กับ52นะครับ574 52ผมให้วิ่งรูดที่4ไปแต่ว่า47ผมไม่ได้ ประกบคู่ให้นะครับใครวิ่งรูดที่4เข้าไปที่74นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ผมให้6กับ2ไปรูด2ผลที่ออก173กับ29 29ไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับใครวิ่งรูดที่2เข้าไปที่29นะครับสายรูดมาแล้ว2รอบนะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์ผมให้1กับ5ไป ผลที่ออก66713นะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่1เข้าไปที่13ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกเนาะมา2ตัวเด่น2รอบแล้วก็มาในตัวเจาะ1รอบนะครับก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ส่วนในทางในค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆวันนี้รอบแรกของเราลาวกาชาติผมได้ลาวกาชาดนะครับผมได้2แล้วก็6นะครับพี่ๆไม่รู้ว่าพี่ๆ FC ในช่องทาง YouTube จะทันหรือเปล่านะครับในลาวกาชาดเนาะถ้าเกิดไม่ทันผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผม เพราะว่าติดธุระนะครับ23 25 27นะครับ63 62 65นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่625นะครับผม 25 นะครับก็จะเป็น 23 65 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวกาชาดนะดาวโจนส์ VIP นะครับอันนี้ลาวกาชาดเนาะนี่ดาวโจนส์ VIP ผมได้ 3 แล้วก็ 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 3 นะครับ 70 78 79 นะครับ 30 38 39 นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่ 730 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับดาวโจนส์สตาร์ตี 1:30นะครับ ผมได้ 2 แล้วก็ 6 นะครับพี่ๆในรอบนี้สายรูดผมให้ไปที่เลข 6 นะครับ 25 27 29 62 67 69 นะครับเม็ดเดียว 627 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก็ขอให้มาเฮงๆปังๆทุกๆรอบที่ผมให้ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับที่คอยติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ